โอเคครับผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนั่นเองนะครับผมตอนนี้เราอยู่เกมที่มีชื่อว่าเรื่องราวดันเจี้ยนนั่นเองนะครับผมเป็นเกมของค่ายเนี่ยค่ายคาฟโลซอฟนะครับผมชื่อเกมคือ Dungeon Village นะฮะโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับผมเกมนี้จะเป็นเกมแนว8บิตนะครับสบายๆนะสร้างเมืองผจญภัยนั่นเองนะฮะโอเคตอนนี้เราก็ได้ทำการเริ่มใหม่ มีชื่อเมือง นักผจญภัยชื่อเมืองใช่ไหมเมืองเขาลองชื่อเมือง ชื่อเมืองเรา นี่เราได้ชื่อเมืองแล้วนะครับผม ชื่อเมือง HumTung นะฮะ แล้วก็ชื่อนักผจญภัยนะครับผมชื่อ จน จิน นี่นะครับ โอเค ประมาณนี้เนี่ยเองนะฮะ แล้วเราก็จะเลือกเพศหญิงเพศชายไหม เราเป็นเพศชายแล้วกันนะครับผม ไปเลยนะครับผม เขาบอกว่าสวัสดีค่ะนะฮะ ดิฉันเนี่ยเป็นผู้ช่วยของท่านนะหวังว่าเราจะได้ร่วมงานกับท่านนั่นเองนะคะ แล้วมีนักผจญภัยมากมายนะครับผมแวะเข้ามาชมในเมืองในชายแดนแห่งนี้นะฮะ แต่มีการโจมตีของ monster เร็วๆนี้นะครับผมแล้วเราทำการพัฒนาของคุณไม่ใช่ พัฒนาเมืองเนี่ยได้อยู่ทำการหยุดชะงักลงนั่นเองนะครับผม เราต้องเปลี่ยนที่นี่เนี่ยให้กลายเป็นเมืองที่5ดาว แล้วก็มีนักผจญภัยฝีมือเยี่ยมต้องแวะมาเยือน โอเค ก็ดูเนี่ยเราคลิกที่เมนูสร้างนะฮะ เมนู แล้วก็ไปที่สร้าง ขั้นแรกให้เลือกร้านเกาะนะฮะอ๋ออยู่ไหนวะเนี่ย ไหนว่านี่ไง ให้เลือกร้านนะครับผม เลื่อนหน้าจอด้วยการกด ปุ่มที่อะไรเนี่ย โอเค กดนี่นะครับผม โอเคนะฮะ อ๋อ อย่างนี้เหรอ แล้วก็กดสร้างตรงไหนอะอย่างนี้เหรอ เอาไม่ใช่ <laughs> ยังไงสิ อย่างนี้เหรอ โอเคครับผม เรียบร้อยครับ แล้วเราก็กดออกอย่างนี้นะครับผม แล้วก็รอมาทุบทุบทุบนะครับ น่าจะใช่แหละ เดี๋ยวดูสิ ทุบนานได้เอ่ย น่าจะทุบอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะเสร็จนะฮะ เสร็จแล้ว เอาละสถานที่ ความนิยมของเมืองนะครับผม ยิ่งได้รับความนิยมมากเท่าไหร่เนี่ย คนนักผจญภัยจะมาเยือนมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับผมละเราดูไม่ไหวแล้วละ โอเค เขาบอกว่าอย่างนี้นะฮะ ขอดูร้านเกาะนี้ ร้านนี้เนี่ยจะขายเกาะนะครับผมสำหรับนักผจญภัยนะ แล้วก็เกาะจะช่วยลดความเสียหายในการต่อสู้นั่นเองนะฮะ ขอดูสต็อกหน่อยสิ มีเสื้อนี้นะครับผม เสื้อแบบมอสนั่นเอง เอ้า พูดถึงไงนี่ มีเงิน 4,000 นะ ผมอยากได้แค่ ผมอยากดูแค่นี่อ่ะ ผมไม่ได้อยากได้นี่เว้ย โอเคนะครับผม โอเค มีนักผจญภัยมาหนึ่งมาที่ประตูเมืองแล้วนะฮะ นักผจญภัยจะซื้อก่อนไปซื้อสู้กับ monster เหรอ ไหนดูซิ เขาจะซื้ออะไรนี่ ไม่รู้ฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ชื่ออะไรนี่ เขามาซื้อดาบฮะ อ๋อ เมื่อเราจะขายของด้วยเหรอ อ๋อ แล้ว monster อยู่ไหนอะ monster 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 อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ เมืองเราแค่นี้เองเหรอ เฮ้ย มันเล็กจังเนาะ <laughs> นะฮะ ไหนไหนไหนดูซิ ดูซิ มันไปได้ยังนี่ เอา ชื่อเสียงเราตอนนี้มี70แล้วเด้อเฮ้ยนี่ไง เอ้าไม่เห็นมี monster เลยโอเคเดี๋ยวเรามาสร้างอะไรกันต่อเลยฮะท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามีอะไรบ้างวะเนี่ยเอ้ยร้านเบเกอรี่ร้านเค้กมีร้านอะไรในส่วนของเครื่องดื่มด้วยเว้ย ร้านเกาะเหรอร้านอาวุธมีแล้วร้านดอกไม้ยังไม่มีฮะเราต้องทำการทำร้านดอกไม้ตรงนี้นั่นเองนี่ครับผมโอเคจัดวางครับ โอเคเสร็จพอนะฮะแล้วเรามีการต่อสู้ขึ้นโลกเมืองกันแล้วไปดูกันเถอะโอเคมาดูกันนะ เอาเลย ตีเฮือ ตีสองฮิตนะฮะสวนไปนี่โดนถังอะไรไม่รู้ไอ้ยาโอเคได้เงิน100นั่นเองนะครับอ๋อเราจะได้เหรอพวกเขาเอาชนะ monster ได้แล้วละ เมื่อเราจะไปชนะ monster พวกเขาจะได้รับแต่ประสบการณ์นะและเมืองก็จะได้เงินนั่นเองนะครับผมเขาพยายามกับเพื่อช่วยเมืองพัฒนานั่นเองนะฮะอ๋อเขาบอกว่าอย่างนี้เนาะอันนี้คือหรืออย่างนี้ เอาเมื่อกี้อะไรขึ้นมานี้ไม่รู้ฮะ ในส่วนของเราต้องทำงานในส่วนร้านอาหารด้วยใช่ไหมเนี่ย เอาละผมว่านะ เราต้องทำการวางให้มันเป็นสัดเป็นส่วนให้มันค่อนข้างที่จะโอเคกันดีกว่าฮะ ไหนไหนก็สร้างเมืองกันแล้วเนาะนี่วางอันนี้ลงไปซะ นี่ เอาละเรามาเริ่มสร้างถนนกันเลย ถนนเราจะสร้างอย่างนี้นะฮะอันนี้คือร้านดอกไม้ใช่ไหมนี่ ถนนนี้เราจะสร้างอย่างนี้อย่างนี้ มาอย่างนี้ มาอย่างนี้ มาตรงนี้ อ้าวเฮียติดดอกไม้ด้วยไอ้สัส ผลักเอ้ยติดดอกไม้ได้ไงนี่ไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวเรามาสร้างทำการสร้างบ้านเรือนกันเลยนี่ครับผมเราจะเป็นทำการร้านเค้กก่อน ร้านเค้กร้านเค้กมีแล้วนี่ถ้าเราทำร้านเบเกอรี่เบเกอรี่ เบเกอรี่เบเกอรี่ เอาตรงไหนวะเนี่ย มันหมุนยังไงวะผมไม่ลืมผมก็ลืมวิธีหมุนวะอ้าว หายอีกแล้ว <laughs> หายอีกแล้ว วางใหม่ดิวางนี่ นี่วางตัวนี้นี่ครับโอเคแค่นี้น่าจะได้แล้วนะครับผม โอเคเราวางไปแล้วนะครับแค่นี้ก็น่าจะได้แล้วก็รอคนมาทุบอึ๊ชอึ๊ชอึ๊ชอะไรวะได้อะไรวะทำได้มันหิมะเหรออะไรคือมันหิมะวะ นักผจญภัยก็มาในเมืองเรา กันพลุ่งพล่านเลยนะฮะ ดูสิได้รับความนิยมจากล่างขวาจะเต็มหลอดแล้วนะ เย้ แล้วไปทั่วโลกพอเราพูดถึงเมือง HumTung เนี่ย <laughs> เมืองก็ชื่อเหี้ยมากเลยนะโอเคนะผมอ๋อถ้าเมืองไอ้นี่จะสำเร็จ quest อ่ะอ๋อนั่นใช่ครับผมสวัสดีค่ะ ได้ยินมาว่า HumTung เนี่ยเป็นเมืองที่ยอดนิยมจริงๆนะเราคิดว่าจะมาแย่เมืองเยือนที่นี่บ้างนะครับอ๋อคือตัวที่เราเรียกนี่เองครับจินนี่นักผจญภัยเมืองสวัสดี อ๋อใช่แหละ ใช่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 เรามีนักผจญภัยของตัวเองไหมว่าผมอยากทำมา ฉบับใหม่ของผจญภัยวางแผงแล้วนะครับผมมีแบบนี้เหรอไม่ว่าการโจมตีบ่อยครั้งนะของเมือง monster เนี่ยจะทำลายชื่อเสียงของเมือง HumTung นะแต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์อาจจะดีขึ้นสำหรับเมืองเล็กๆแห่งนี้นะและการกลับมาถึงของนายกเทศมนตรีคนใหม่นั่นเองนี่ฮะ ได้ มีนักผจญภัยเข้ามามากมายนะผมและเสี่ยงโชคของตนนั่นเองนะฮะเราอยากให้เมืองนี้เป็นเมืองแห่งสวรรค์นั่นเองปลอดภัยสำหรับนักล่า monster ดังนั้นกรุณาแม้ว่ามาดูเรามีอะไรให้ท่านบ้างนะครับผม นายกเทศมนตรีกล่าวด้วยรอยยิ้มนั่นเองนะครับผมแล้วจะตามตูดูพัฒนาการของ HumTung นะครับผมในอนาคตนั่นเองเขาบอกว่าอย่างนี้เนาะ อันนี้คือซื้ออะไรได้บ้างวะอยากรู้วะ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ใช้ item ยาหิมะอ๋อมันหิมะนี่ไงนี่ใช้อะไรอ่ะ ใช้ทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวขอดูนะฮะ เอา ดึงดูดอะไรนี่อ๋อเพิ่มคุณภาพเหรอ เข้ากันได้ดีด้วยเมื่อกี้นะฮะไม่รู้ฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน เฮ้ย ซื้ออะไรไปเมื่อกี้ เอ้ามันร้านเดิมนี่นะเราทำพลาดเหรอนี่ ไม่ใช่เราเป็นคนร้านนี้ โอ้ยระบบ control ยากจังเลยเนาะ นี่ เราจะมาดูเกาะนะฮะ View stock อ๋อเราทำอะไรไม่ได้อ๋อมันจะมีแค่ของในนี่ ให้พลังชีวิต2 บวก 3แล้วป้องกัน เดี๋ยวดูด้านดาบหน่อยสิ ร้านดาบนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะ โอเคเขาบอกว่าจะมีอาวุธในการพัฒนา dungeon ให้ dungeon มันดีขึ้นนั่นเองนะฮะ มีดาบเหล็กแล้วก็ดาบมีดเล็กนะครับผมไม่ค่อย work เท่าไหร่ โอเคน่าจะสร้างอะไรแค่นี้กันก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับผมผมเป็นหัวหน้าสมาคมนักผจญภัยนะพวกเราจะทำ ใช่นักผจญภัยครับร่วมกับเมืองต่างๆทั่วประเทศนะดูเหมือนว่า HumTung เนี่ยยังไม่ได้สักดาวเลยนะท่านจะได้รับอันดับท่านผ่านเงื่อนไขกำหนดหวังว่าท่านจะลองดูไหม หากท่านช่วยเพิ่มดาวเดี๋ยวคุณจะได้ความนิยมของเมืองนะครับผมและดึงดูดนักผจญภัยหน้าใหม่ๆมานั่นเองนี่ฮะอ๋อนี่ไงอ๋อแล้วจะมีความนิยม300แล้วก็รายรับประมาณ 5,000 นะฮะแล้วก็กิจกรรมต่างๆฮะแล้วก็ร้านเบเกอรี่เราสร้างไปแล้วนี่ ดังนั้นถ้าเราผ่านเงื่อนไขเหล่านี้เมืองของคุณก็จะมีอันดับเพิ่มและระดับดาวนั่นเองนะฮะ เงื่อนไขคือ โอเคเขาบอกว่ามันอยู่ในนี้แล้วก็จะมีในส่วนข้อมูลแล้วก็นักผจญภัยไม่ใช่ฮะ <laughs> มันจะมีในส่วนของตรงนี้ไม่ใช่หรอนี่ไงนี่ ถ้าเราได้ของครบแล้วเดี๋ยวค่อยรอครบก่อนฮะแล้วเราก็เนี่ยมันจะเป็นกลมๆเดี๋ยวเราค่อยมาเพิ่มระดับดาวให้เมืองของเรากันนั่นเองเนี่ยตอนนี้ก็ ต้องสะสมชื่อเสียงไปก่อน อันนี้คืออะไรวะอยากรู้วะ นี่ท่านจะให้ของขวัญแก่นักผจญภัยได้นะ หากท่านพบว่าอยากช่วยรอมอบอุปกรณ์ให้คนคนนั้นสิอ๋อ เราสามารถมอบอุปกรณ์ให้ไอ้นี่ได้ด้วยฮะนักผจญภัยครับไม่เอา เอาให้ตัวของเราก่อนนะฮะเอาเป็นดาบเหล็กใหญ่นะครับให้ไปครับให้ของขวัญไปโอเคให้ฮะ ดาบเหล็กเอาไป เรียบร้อยเขาได้ดาบเหล็กครับ ความพอใจบวก5ได้งานด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะให้ชุดด้วย ให้ชุดด้วยใครที่เรามาวันนี้จะมีโปรโมชั่นพิเศษเอ้ยเขามีหรือยังนี้ ถ้ายังไม่มีก็ เอาไป โอเคเอาไป โอเคได้ของเพิ่มโอเค ได้ส่วนของงานแล้วก็จะได้ตัวนี้จะได้ป้องกันเพื่อได้อะไรเพิ่มนะฮะ เอาหมวกงี้ไหมหมวกมีไหมไม่มีก็เอาไป โอเคจัดเต็มจังเลยนะเราเสียเงินป่ะนี่ เสียเงินป่ะนี่น่าจะเสียมั้งเนี่ย เดี๋ยวเราจะให้เลือกให้เฉพาะคนนะฮะเราจะไม่ให้ทุกคนนั่นเองนะฮะผมนี่มาตรฐาน <laughs> เราต้องมีมาตรฐานสิอันนี้คืออย่างนี้ เครื่องประดับ เอาไปถุงมือหนังเอาไปเลย นี่ให้ถุงมือหนังฮะครบเซตหรือยังนี้ ใกล้ละใกล้ละ น่าจะใกล้หมดแล้วบ้างเนี่ยโอเคนี่น่าจะเป็นพวกไอเทมอะไรต่างๆครับพอแล้วน่าจะประมาณนี้อุ้ยมาเป็นปาร์ตี้ด้วยเหรอนี่ไงนี่ตรงเนี้ยปาร์ตี้ฮะดูเหมือนว่าจะมีต้องเข้าใจหนึ่งมีซื้อมาพอจะไปเพิ่มเลเวลแล้วนะ พลังชีวิตได้เพิ่มพลังโจมตีของเขาเพิ่มสามารถสู้ monster ที่แข็งแกร่งได้นั่นเองนะฮะ คนไหนละนี่ แล้วเขาจะไปเพิ่มตรงไหนละนี่ ไม่รู้ฮะ มันจะอยู่ตรงไหนเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ครับ ท่านสามารถใช้แต้มที่แสดงอยู่บนขวาตรงนี้ เพื่อจัดกิจกรรมในเมืองได้นะกิจกรรมสามารถเพิ่มความนิยมของเมืองของคุณได้นะครับแต่อ๋อนี่ ครับผมนี่คือกิจกรรมทำความสะอาดเอาลองจัดดูฮะ กิจกรรมทำความสะอาดกำลังดำเนินอยู่นะ โอเคความนิยมเพิ่มขึ้นคือ10นั่นเองนะฮะก็คุ้มไหมน่าจะคุ้มอยู่มั้งนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราคงต้องจัดโซนดีๆแล้วมั้งเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันมันย้ายได้ป่าวะผมอยากย้ายย้ายได้นี่หว่าจับได้300โอเคตอนนี้ก็รอไปก่อนนะกัน เพิ่งได้ยินมาว่ามีพบ dungeon ด้านนอกเมืองนะไหนวะ ไหนอะ dungeon ปรากฏขึ้นบน quest อาจจะไป อาจจะมีสมบัติซ่อนอยู่มากมายเลยนะเราควรจะออกสำรวจเดี๋ยวนี้เลย โอเคจัดให้ไหนวะ นี่เหรอ สำรวจ อ๋อเราจะทำการใช้จ่ายวะโอเครับสมัครพนักงานมา ไม่ใช่พนักงานสิรับสมัครนักผจญภัยมาโอเคได้1คนครับ-2 -3โอเค quest เราจะสำเร็จไหมนี่ ผจญภัยก็มีน้อยแค่นี้แหละนักผจญภัยของเราเดี๋ยวต้องรอสักพักผมโอเค ครั้งแรกของเรานะฮะแน่นอนพวกเขาต้องนำสมบัติกลับมาได้แน่เยอะๆแน่ตอนรอดูไม่ไหวเลยละโอเค แค่นี้แหละ กดปุ่มเริ่มต้นของ quest ตรงไหนวะตรงนี้เหรอ เริ่มต้น โอเคสำเร็จ quest ดวงน้ำโอเคเรากำลังไปทำการสำรวจฮะนักผจญภัยของเรานั่นเอง โอ้โหโคตรนานเลยดูดิ น่าจะอีกนานอีกยาวนานเลยฮะในการสำรวจดวงน้ำกันนั่นเองนะฮะ dungeon หนองน้ำอะท่านได้รับท่อเหล็กคืออะไรวะอ๋อนี่ไงเนี่ยท่อล่างเลยเนี่ยนี่ น่าใช่ฮะอ๋อนี่อ๋อกำลังเข้าไป สำรวจอ๋อโอเคเข้าใจละ ท่านได้รับยานะยาอะไรก็ไม่รู้ฮะ ตอนนี้คืบหน้าประมาณ 20% แล้ว เดี๋ยวรอดูว่าอีกกล่องนึงจะได้อะไร หมอนน่านอนอ้าวเอามาทำไมนี่มันน่านอนเหรอโอเคได้ตอนนี้เจอกับสลามว่ะ กำลังไฟสลามว่ะไหวไหมเนี่ย น่าจะไหวฮะอุ้ยไม่ไหว หายไปคนนึง เชื่อโอเคไหวฮะ เดี๋ยวรออีกสัก 100% เอ้ย จ่ายค่าดูแลของโอ้โห ดูแลอะไรวะค่าดูแลอะไรอ่ะโอ้น่าจะ รายปีแหละหรือรายเดือนวะเนี่ยค่าดูแลพวกนี้ฮะ เดี๋ยวเรารอดูหีบสมบัติว่าเราจะได้อะไรนี่ หีบสมบัติอะไรเนี่ย หอคมเหรอ อาวุธเรานำไปขายซึ่งสามารถซื้อได้นะแต่ว่าเทพแล้วโอเคอยากให้คือมอบไอเทมโดยตรงให้ได้นะครับผมโอเค สำรวจชนะ มาแล้วการคุย quest ได้ความนิยมเพิ่มขึ้นโอเคได้ยาได้หมอนเน่าเอาไม่ใช่หมอนเน่าหมอนหน้านอนสิ หอคมโอเคแค่นี้ก็โอเคละ ตอนนี้ได้ผ่าน quest dungeon แรกแล้วของท่านแล้วนะเหมือนท่านเห็น dungeon บางแห่งจะมีสมบัติอยู่ภายในนะเมื่อ dungeon แห่งอื่นถูกค้นพบจะพยายามส่งแล้วไปสำรวจทันทีนะโอเคเดี๋ยวจัดให้ครับตอนนี้ผมว่าผมต้องเก็บเวลนักผจญภัยสักพักหนึ่งก่อนนะฮะ ระหว่างการสำรวจเมืองนอกอยู่นั้นเราก็ค้นพบถ้ำเล็กๆนะได้หยิบสมบัติเรียกไปสำรวจกันเถอะโอ้โหเอาอีกแล้วอ่ะนักผจญภัยไม่ไหวเว้ยนักผจญภัยเรายังกี่มาลืมกึ่มตุ้ยอยู่ <laughs> อะไรวะ มันยังซ้ำกึ่ยอยู่อ่ะฉบับใหม่มาแล้วฮะอะไรเคยใครส่งมาวันนี้ เราเพิ่งได้ยินข่าวที่แวะมาที่ HumTung ได้เคลียร์ quest dungeon เรียบร้อยแล้วนะแม้ว่าจะข่าวลือมานานว่ามีสมบัติอยู่ในบริเวณนั้นนะมี monster อาศัยอยู่ใน dungeon ขัดขวางความพยายามที่จะเอาสมบัติเหล่านั้นมานะ แต่ต้องขอบคุณพยายามของผู้กล้าจำนวนหนึ่งนะผมตอนนี้สมบัติถูกพบแล้วนะฉันจะให้ใช้เมืองนี้เป็นฐานที่มั่น โอ้ ประมาณนั้นอีกฉันรู้ว่าอนาคตอย่างแน่นอนนะครับผมนะที่ นะฮะโอเคพอแค่นี้นะครับตอนนี้เขาก็ทำการพักอยู่นะนักผจญภัยของเราผมว่าผมให้ของนักผจญภัยดีกว่าวะ มันอี้มาลืมซึมกลืนเอ้ยอันนี้อะไร ของขวัญนี่อย่างนี้ ตรงนี้อ๋อ รับของขวัญเหรออ๋อเขาอยากได้ของขวัญเหรอโอเคเอาไปครับ เอาไป ได้หอกแล้ว ความพอใจระดับ5เลยนะฮะ หอกแรงเท่าไหร่วะเนี่ยบวก4โอ้ยแพงเหมือนกันนะนี่ ผมอยากให้อีกว่ะจังเลยอ่ะอันนี้คืออะไรวะเนี่ย อ๋อไม่ใช่นี่คือเมาส์ผมโอ้โหนี่คือไอคอนเมาส์ห่าเอ้ย พวกนี้ดาบเล็กอ่ะผมว่า แค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็ไม่มีเงินด้วยเดี๋ยวเราจะได้จ่ายค่าบำรุงรักษาด้วย ตอนนี้ก็เศร้าไป หรือจะเปิดรับเล่นดีป่าวะอ่ะลองดูฮะ ลองดู เผื่อมีคนมา ได้เลเวล2มาเลเวล3มาเลเวล2มาเอ้ยได้4คนด้วยโอเคเลย ถ้าได้รับประโยชน์ไฟมาถึง4คนก็โอเค เดี๋ยวมารอดู ผลกันครับว่าจะทำได้หรือเปล่า โอเคไป let's go ต้อง quest ดูสิอุ้ย monster เยอะว่ะดูแถบนี้นี่ดูแถบนี้ ดูแถบด้านล่าง โอ้โห monster อย่างเยอะเดี๋ยวเรารอคนงานมาฮะไม่ใช่คนงานสิ รอคนนักผจญภัยเนี่ยมาเข้าถ้ำให้ครบก่อน4คนเดี๋ยวเราน่าจะต้องรออีกคนนึง กำลังรีเลือดอยู่โอเคมาละ ผมว่าเดี๋ยวผมจะทำเป็นหอก2แล้วก็ดาบใหญ่2ดีกว่าน่าจะเฟี้ยวกว่า เดี๋ยวผมคงต้องเลิกในการลงถ้ำสำรวจถ้ำหน่อยดีกว่าฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมันเปลืองตังอ้าวเรียบร้อยแตกไปหนึ่ง โอ้โหเละเป็นขี้ได้ผ้าพันหัวฮะได้เป็นเกาะนั่นเองฮะกล่องฟ้านี่จะมีของดีนะ แต่เราจะไปถึงไม่รู้ หนักหน่วงโอ้โหไปหนึ่ง ไปหนึ่งโอ้โหแลกหนึ่งหนึ่งแลกหนึ่งโอ้โหไหวไหมนี่ เวรละ เฮ้ยไม่ไหวว่ะ ไหวไหมนี่ โอเคฮะสำเร็จครับผมไม่น่ากว่า monster ปรากฏดันออกเมือง quest สุดเพราะว่ารีบจัดการ monster และความสมบูรณ์อีกครั้งนะฮะโอเคนี่เหรอ ตอนนี้ นักผจญภัยไม่มีแล้ว ก็สำรวจอยู่ ว่าไม่มีอะ ไม่สามารถส่งไปได้ตอนนี้เดี๋ยวต้องรอก่อนนะครับ สู้กับฝูง monster คงไม่ไหวฮะตอนนี้เราคงต้องให้ทุกคนไปรักษาก่อนแล้วก็เก็บเวลกันก่อนแล้วกันนะฮะผมต้องทำอย่างนั้นนะไม่งั้นทุกคนจะตายกันหมดเดี๋ยวทุกคนจะตายเนี่ยดูดิ โอ้โหมันไม่มีเกาะวะอ๋อแต่หลอดเหลืองๆเต็มมันคือจะ regenerate เลือดเหรอ เฟี้ยวฮะ โอเคครับสำเร็จครับ quest ได้แล้ว ได้อะไรได้ขวานเหล็กได้ผ้าโพกหัวผ้าห่มแสนนุ่มโอเคฮะ ได้มาก็โอเค ระดับความนิยมเต็มหลอดเราถูกพูดถึงไปทั่วโลกแล้วนะ HumTung <laughs> ไอ้เหี้ย ชื่อแปลกๆนะ โอเคครับสวัสดี ได้ยินมาว่ากิจกรรม HumTung กำลังเป็นที่นิยมของนักผจญภัยช่วงนี้นะทุกคนลองกิจกรรมเพิ่มความสนใจของเมืองนี้ดูสินะ มาราธอนนะเฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ จัดหน่อยดีกว่า ต้องจัดแล้วจังหวะนี้โอ้โหไม่พอว่ะ อันนี้ไม่พอได้พลังกายด้วยเดี๋ยวเราต้องเก็บ ไอเนี่ย ไม่รู้มันได้มาจากไหนฮะไอเจ้าบนขวานั่นเองนะครับผม ระหว่างตรวจสอบบริเวณด้านนอกอยู่นั้นเราก็ได้พบถ้ำเล็กๆได้ยินว่ามีสมบัติไปสำรวจกันเถอะโอ้โหเอาอีกแก้วเหรอไม่เอาละพอละ <laughs> มันเยอะเกินโอ้โหแต่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายด้วยวะไม่ไหวว่ะ ตอนนี้คงต้องรอเงินไปก่อนนั่นเองฮะมีของสร้างเพิ่มไหมอยากดูของมันสร้างเอ้ยอะไรนะเงินเราติดลบเหรอโอ้แย่เวละบังเอิญมีเงินอยู่ 2,000 ในกล่องนี้เอาไปอย่างใช้อย่างฉลาดละ สามารถหาเงินหาเงินด้วยในการเพิ่มขายไอเทมในร้านใช้ไอเทม นะครับโชคดีนะโอเค good luck โอเค monster เอาชนะได้เดือนนี้คือ0ผมว่าเราต้องเก็บ monster ด้วยดีกว่าฮะตอนนี้ก็ต้องฟาร์มเงินด้วยครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปลงพวกดันเยอะกันเลยดีกว่านะครับต้องขยายเมืองกันด้วยนั่นเองเอ้ย มันตีไม่เข้า อุ้ย โดนสวนนี้สวนไป9อุ้ย สวนไป9ตายผมว่าผมมอบขวานทองคำให้ดีกว่าไม่ใช่ขวานทองคำสิ ขวานใหม่ นักผจญภัยเอ้ามีแค่นี้เหรอ เอ้ยอะไรอ่ะมีเวทอ๋อมีด้านเวทแล้วก็ด้านการโจมตีด้วยเฮ้ย ตัวนี้รู้สึกว่าการโจมตีจะโหดเนี่ยคนนี้นะฮะผมว่าผมมอบขวานเหล็กอ๋อเราจะมีของในสล็อตไปเลยไม่ต้องซื้อสามารถให้ได้ผมว่าให้เลยกว่า เอาไป นี่ คุณจะได้ไม่ลำบากจะได้ทำงานง่ายๆหน่อย แล้วก็จะได้ไม่ลำบากด้วยแหละ โอเคน่าจะตรงนี้คนนี้มี ชุดไม่มีวะ ผ้าโพกหัวอะไรได้อะไรวะ ให้ผ้าโพกหัวได้ก่อนโอเคเอาไป เปลี่ยนผ้าโพกหัวซะ โอเค น่าจะได้โอเคละ ประมาณนี้นะครับผมยินดีที่เรารู้จักนะข้าเป็น monster แถวนี้นะข้าคิดว่าจะมาโจมตีเมืองเจ้านะอ้าว monster พูดได้หรอ ข้ามั่นใจว่าเจ้าจะได้เจอกันอีกหลายครั้งในการต่อสู้ในอนาคตนะบ๊ายบาย พาวๆนะครับผมปรากฏตัวแล้ว <laughs> ชื่อ ตัวโคตรน่ารักแต่มันเป็นศัตรูกับเราเฉยเลยนะฮะแกไม่รอดหรอกเจ้าพาวๆนี่มีชื่อด้วยนะฮะ ฉบับใหม่ออกวางแผนแล้วครับผมคดีจากHumTungนะดูเหมือนว่านักวิจัยจะทำงานจากเมืองหน้าด่านหน้านะครับผมต้องดิ้นรนจากประสบความสำเร็จเอาชนะกลุ่ม ให้แก้ปัญหาบริเวณนี้ได้แล้วนะพวกเขาทำงานอย่างหนักจริงๆนะตอนแรกยังไม่คิดว่าจะมีผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรแต่ตอนนี้ฉันกล่าวได้ว่าอย่างซื่อสัตย์ว่าเมืองนี้คงไม่เหมือนเดิมถ้าขาดพวกเขาเหล่านี้นะครับผม เจ้าเล่ห์เจ้าเสน่ห์มั้งของเมืองอะไร บ้าบ้าบ้านะขี้เกียจอ่านนั่นเองนะครับผม สร้างของใหม่ได้ป่าวะผมอยากรู้วะมีของใหม่ให้เราสร้างไหมไม่มีฮะมีแต่ทานตะวันโง่ๆฮะให้เราสร้างตอนนี้ สร้างได้นะลองสร้างดิ มาไป แค่นี้เสร็จอ๋อมันจะเพิ่มคุณราคาได้เหรอแล้วเพิ่มคุณภาพด้วย <gasps> เฟี้ยวว่ะ เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว มีของแค่นี้แหละ ในร้านค้าของเราก็จะมีของแค่นี้กันก่อน ก็ฝูง monster นะมองได้อยู่การมาซะ สวัสดีผมเดินทางมายังเมืองต่างๆเพื่อขายไอเทมสถานการณ์ต่างๆนะจากเมืองแล้วผมกลัว monster แล้วเราจะไม่กล้าเข้ามาเมืองของท่านเลยแต่ในตอนนี้รู้สึกปลอดภัยแล้วนะ ผมมีไอเทมมากมายที่ใช้สำหรับเมืองมีประโยชน์สำหรับท่านนะ และนักผจญภัยลองดูสิท่านอยากซื้ออะไรหรือเปล่านะ ขอซื้อสถานที่แล้วกันเฮ้ยมีว่ะ เอาไอ้นี่ซื้อว่ะเอาแต้มเมืองซื้อว่ะ เอาร้านไอศครีม อีก30หรอ ซื้ออีกได้ป่าวะ ไม่ได้ฮะ ผมขอเอาไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ซื้อไอเทมอุ้ยอะไรเนี่ยท่อเหล็กทนทานเพิ่มขึ้นเหรออะไรวะ เนยทำให้มีฝีมือเพิ่มขึ้นอันนี้คือทนอะไรทนขึ้นวะ ทนเพิ่มขึ้นคืออะไรวะน่าจะเกาะนะฮะ อันนี้คือทำให้กายภาพ กายค่าสูงขึ้น เอาเป็นว่านะเอาไปนี่หนึ่ง อันนี้หนึ่ง อันนี้หนึ่งพอเฮ้ยอะไรวะ อ๋อ ไม่ได้มีอะไรฮะ อันนี้คืออะไรวะขายได้เปล่าวะ ไม่น่าขายได้ครับเอาไปก่อนแล้วกันฮะเจอกัน goodbye โอเคครับผมสำหรับเกมเรื่องราวดันเจี้ยนของเราก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกัน EP หน้านั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราจะสร้างเมืองกันเป็นแนวแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมครับที่เข้ามารับชมครับ